เคยไหมที่พยายามเท่าไรก็ยังไม่เห็นผลลัพธ์สักที เคยไหมที่ถามตัวเองว่าเรามาถูกทางแล้วหรือเปล่า เหนื่อยจนอยากหยุด แล้วก็เผลอคิดว่าทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไร ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนั้น ขอให้ลองนึกถึงสถานการณ์นั้น แล้วปรับภาพให้ซูมออก ออกจากความรู้สึกตรงหน้า แล้วมองตัวเองจากมุมที่กว้างขึ้น คุณจะเริ่มเห็นว่า คุณได้สร้างสรรค์อะไรมากมาย คุณได้เรียนรู้ เติบโต และเปลี่ยนแปลง แม้จะยังไม่ถึงปลายทาง แต่ทุกก้าวของคุณมีความหมาย และที่สำคัญ โลกใบนี้กำลังใช้ทรัพยากรความพยายามและความตั้งใจของคุณอยู่ แม้คุณจะยังไม่รู้ตัว แต่สิ่งที่คุณทำกำลังส่งผลให้โลกนี้หมุนต่อไป คุณกำลังเติมเต็มบทบาทเล็กๆที่สำคัญยิ่ง บางทีคำตอบของคำถามที่ว่า เราทำไปเพื่ออะไร อาจไม่ใช่คำตอบที่ได้ทันที แต่อย่าลืมว่า พลังที่คุณทุ่มเทนั้น ไม่ได้หายไปไหน โลกแค่กำลังรอให้คุณสะสมพลังเหล่านั้นให้เพียงพอ และเมื่อถึงเวลา โลกจะเปิดทางให้คุณ ความพยายามนั้นจะปรากฏเป็นผล เพียงคุณยังไม่ล้มเลิกมันไปซะก่อน